สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับเรากลับอยู่กับเกม Minecraft ไปแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาเปิด Lucky Block เช่นเคยแล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับน้องไข่กันอีกแล้วโอเคนะครับวันนี้นะครับเราก็มาเปิด Lucky Block ใหม่กันอีกแล้วนะครับ Lucky Block นี้ก็มีชื่อว่า Lucky Block Party Zone เองนะครับก็น่าจะเป็นฝรั่งคนดังคนหนึ่งใช่เนี่ยรูปเนี้ยใช่แน่นอนฝรั่งคน
ใช่เปล่า เอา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 ขึ้นไปหน่อยเอาขึ้นไปหน่อย
แล้วบันไดอยู่ไหน <laughs> บันไดหาย แล้ววันนี้นะครับเราก็มาสู้กับไข่กันนั่นเองก็เที่ยวไข่มาคือเพราะว่าเรามาสู้กับไข่กันนั่นเองนี่ไข่นะครับก็จะมีแม่ไก่แล้วก็ไข่นั่นแหละ
สู้กับผมไหมพี่
ใช่ใช่สู้กับไข่อันนี้ก็จะเป็นแม่ไก่แม่ไก่คือจะนำทัพส่วนลูกไก่ก็ส่วนไข่ก็จะเป็นแบบคนโจมตีอะไรเงี้ยก็คือแม่ไก่นำทัพอะไรเงี้ยก็จะมีประมาณ10กว่าตัวได้นะครับโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปเปิด Lucky Block เลยดีกว่าอุ้ยแม่ไก่จะนำทัพแล้วจะนำทัพแล้ว
อย่าง
ลูกน้องบอกไม่ไหวแล้วเอาเลยแม่แม่บอกรอแป๊บนึงดอสมันออกมาก่อนเฮ้ยมันลูกมาแล้วลูกมาแล้วไหนออกมาดิออกมาดิ ออกมาดิออกมาดิ
พี่ลองลองร้อยมาผมอ้า
โอ้แม่มันนำทัพแล้วกูไม่อยู่แล้ว
เออ
ก็จะเป็นประมาณนั้นคือเขาจะปาไข่ระเบิดนั่นเองกล่องแรก
นี่มัน
กล่องโคตรสวย โอ้โหอยากได้มาขอบนี้บ้างจังเลยอ่ะ ปึ๊บ
โอ้โหพี่
ไม่อยู่แล้ว
อุ้ยโอ้รัก
อุ้ย
MC ผม
อ้าว
NPC ผม
MCD หรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ดูอ่ะอุ้ยธนู
ธนูเนี่ยเฮลธนูนรก
ไหนยิงได้ไหมอันนี้ขวาเอ๊ะแค่เนี้ย
ไม่ได้
อุ้ยตกใจเห็นขึ้น แถบขึ้น
นี่อะไรเนี่ยทำไมตัวมันใหญ่ยังเลย
อันนี้เป็นดอกไม้ damage เท่าไหร่อ่ะ
มันไม่มีอ่ะมันมีแต่เวลาชาร์จอีก
อ๋อ
โอ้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 
ไหนลองยิงซอมบี้ที่ตายไหม อุ้ยไข่
ตายตายผมตาย
สู้ไข่หิวไข่โอ้ยหิวไข่เอามันตายแล้วไข่เอาชุดไปดินี่มัน
เพราะว่า
drop ชุดด้วย
เฮ้ยหัวผมเองอ่ะ
ต่อไป มองข้างบน
ขาวจั๊วะเลย
ใช่หัวขาวจั๊วะ ปึ๊บอุ้ย อ๋อที่เสี่ยงโชคตกใจหมด
ได้แต่อะไรไม่รู้เนี่ย
ได้อะไรเหมือนกันแต่มาดูกันเนี่ย อ้าวแล้ว Lucky Block ข้างล่างไม่มีอ้าย ได้อะไรอ่ะ
โอ้ โหไม่ถาม damage 90
ไอ้ที่หายได้เยอะจังวะเนี่ย นี่ เราต้องเอาคืนบ้างละ ทอง
แร่อะไรเนี่ย
ไม่ไหวนะ enchant นะเอ้ยบวกแล้วนะ
โอ้
บวกแล้วนะ ทอง ปึ๊บโอ้ยเสียงดัง
ไม่ได้ของ
ได้อะไรไหน
ของไดมอนด์ ซิลฟิต
silverfish ต่อไป อะไรวะเนี่ยกล่องบวกอะเนี่ย
เท่เนี่ย
ยังไม่ได้ดาบเลย
โอ้ได้ลักกี้บ็อกเพิ่มด้วย
ได้ฮิวมา โอ้โหหัวใจเพิ่มอุ้ยนี่ได้ดาบแล้ว ดาบ damage หูให้ทายว่าดาบ damage เท่าไหร่ดาบเพชร enchant ธรรมดา
16 16หาของก่อนอ่ะเจอละ
ลองเอา damage เลข8มาหันซ้ายดูดิ
ก็แปด
ก็8หันซ้ายเป็น damage เท่าไหร่ล่ะ
แปดหันซ้ายก็แปดไม่ใช่เหรอ
ก็ damage infinity ไง
อ๋อ มันโอ้โหมัน
โอ้ย ตีรอบเดียวก่อแตก
อะไรครับเนี่ย
อุ้ยได้กางเกงมา เป็นกางเกง กางเกงโอ้โหไซส์ L โอ้เฮ้อสุดยอดจริงๆครับคนนี้
Unbreakable ด้วยของไม่พัง
โอ้โหกางเกงก็ไม่พังเหมือนกันแต่ว่ากางเกงโคตรกาก
Power หนึ่ง
โอ้โห ก่อโซ่
ขยะเต็มตัวเลย
โอเค
อุ้ย
ต่อไป ฟองน้ำเอามาทำไมวะ
โอ้ผมไม่รู้ว่าของพี่ของผมอะไรแพงโอ้โห
อ้าย
ตายคู่เลย
damage เท่าไหร่อ่ะ
นับ นับไม่ได้วะพี่
อ๋อนับไม่ได้แสดงว่าเยอะมาก
นับให้ผมด้วย
อันนั้นเป็นไอ้นั่นน่ะของดาบของ Lucky Block ดาว อันนี้เป็นเสื้อก่อบาส ไหน โอ้โหเยอะจริง น่าจะ
มัน
แต่ว่านี้ดีสุด ทำไมเราไม่เห็นได้ธนูเลยวะเนี่ย ขวาน damage 6โอ้โหไม่มีระเบิดเลยเหงาจังเลยเนี่ย โอ้ได้ธนูแล้วนี่ไงได้ธนูแล้วได้ธนูแล้วเว้ยอะไรฮะทำไมไม่ตายอ่ะ
ดีแล้วดีแล้ว โอ้โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
กดแตกเลย
อะไรอ่ะเอ้ยไม่ทำไมไม่ตายอ่ะ อ้าว
<laughs>
มีเครื่องรางเหรอ
ไม่มีพี่ผมกินแอปเปิล
แค่เปิ้ลลูกเดียวเดี๋ยวนะ
เนี่ยอันเนี้ย
โอ้โห
พิชมารีนแอปเปิล
โคตรโหด
ลอง
ไหนลองกินดูดิ อ๋อมันเป็นก่อแดงต้องรอ3 นาทีถึงจะตีได้โอเคเข้าใจแล้ว
ใช่
โคตรโหด นี่ไงได้ก่อคืนละก่อบาสมันกากอะ
ว้าผมไปเดินไปเก็บทำไมวะเนี่ยผมเดินไปเก็บทำไมวะเนี่ย
โอ้เพชรทองละ
โอ้โหเพชร
เยอะจัด
โอ้ยโอ้โห
ไม่รู้ว่าทำอะไรแรกก็ได้ลองแม่ไก่มาเดิมมานะ
โอ้ยมัน
อันนี้เป็นธนู infinity นะครับเอ้ยไม่ธนูดาบ infinity ฮะ
พี่ ผมได้ขวานอีกอันหนึ่งอะเอาไหม
ไหนขวานอะไร
เฮ้ย ขวานอันเนี้ย
อ๋อ ไม่เอาหรอกมีดาบเดียวจะเอาทำไม ใช้ดาบนี้ดีกว่า
ใช่ดาบนี้ปะ
ใช่อ้ายเออดาบนี้แหละโอ้โหมาได้ทุกอย่างที่เรามีเลยทำไมไข่มันดวงดีจังวะเนี่ย อันนี้เป็นหน้าคนนะครับ
โอ้ย โอ้สุดยอดว่ะ
อ๋อนี่มันปลาได้เหรอวะไหนลองปลาดิเอาปลาไม่ได้เอาแล้วมันทำอะไรได้มะ คือแร่เหรอทำอะไรไม่ได้เลย
ไอ อันนี้ อันนี้ทำอะไรได้อะ
อันนี้ก็เป็น
ว้า
แร่ไงเอาไปครา
มองไม่เห็น มองไม่เห็น
ฟชุดเกราะกับดาบได้ แต่ว่ามันต้องมีหลายอัน
มองไม่เห็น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 
โอ้ยปิดก่อนปิดก่อนนั่นแหละแร่นะครับของนะแต่มันมีแค่เดียวคราฟไม่ได้ อะไรฮะอุ้ยโอ้โหตกใจหมด
โอ้โห
แสดงว่าดาบมันมี enchant
คือดาบมันน่าจะ drop
ใช่ใช่
looting looting ไง
looting เยอะนะครับ
drop ของ
อุ้ยหมวก บาสอีกแล้วแต่ว่าแตกได้โอ้กางเกงเราดีกว่าเยอะ
Fortune
จอบ
โอ้โห
โอ้ยจอบกากโอ้ย ตายไป วางปากแล้วครับทุกคน ดาบนี่อีกแล้วโอ้โหดาบเพชร
ดาบ
infinity drop เกลื่อนมากเลยเนี่ย อุ้ยชุดเกราะโอ้โห
พี่ตีผมดิ
300ฮิวฮะ
เอา
อะไร
ตายวะพี่ลองตีผมดิ
อ้าวไม่ตายแต่เกราะแตก
เกาะแตก ไป
<laughs> โชคดีโอ้แต่แค่ไข่เมียเปิ้ลอะไข่ก็โหดแล้วอ่ะ
หาน้ำก่อน ใช่
จบแล้วโอ้โห
ผมมีสองอันด้วยเนี่ยมีนี่อีกอันหนึ่งอ่ะ
หมายถึงว่ามีแอปเปิ้ล2ลูก
ไม่มีสองชนิด
อ๋อ2ชนิดอย่างนี้กูก็แพ้สิ <laughs> ไข่มันปลายาวเนี่ยก็ว่าไข่ปลายาโอ้โห
ยา
ขอแอปเปิลหน่อยนะแอปเปิลหน่อยแอปเปิลอยู่ไหนอุ้ยดาบใหม่ damage 120โอ้โห120แต่ดาบเท่มากเลย
ลักกี้และปิด ของ drop เป็นร้อยเลยโอ้
นี่ไงได้มีเหมือนกันนี่มีเหมือนกันแอปเปิลให้เหรอเนี่ย
ให้อันหนึ่งอะ
อ๋อให้อันหนึ่งโอเค cannon ปืนใหญ่เอื้อ
อะไรเนี่ย อ๋อมันบอกให้ต่อยอะ
ใช่ใช่มันคือปืนใหญ่อุ้ย โอ้ยปิดปิดปิดจริงๆถึงเราไม่ปิดเราก็ไม่ตายนะพอดีแบบชุดเราโหดเกิน โอ้ยของเต็มตัว
โอ้ยไปชุด เฮ้ยอะไรเนี่ย
ปึ๊บใกล้หมดแล้วนะ30กล่องใกล้หมดแล้วจริงๆเฮ้ยไม่แน่เราอาจจะสูสีก็ได้ชุดก่อนเราจะครบเซตแล้ว
เหลือ 37 ผมไม่ต่อเลย
โอ้ยติดพิษโอ้โหพิษสถานะติดพิษ infinity นะประเด็นเมื่อกี้
เกิดใหม่เหรอ
โอ้ยเพชรอีกแล้ว โอ้โหคือดาบไอ้ดาบ infinity คือมัน drop ถี่มากเลยนะครับเนี่ย อะไร creeper friendly creeper เดี๋ยวเดี๋ยวมึง
ใช่
friendly อย่าพึ่ง <laughs> friendly friendly นะ friendly อ้า มัน friendly friendly ยัง
รี่อยู่รี่อยู่
<laughs> เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน โอ้ย
โอ้ของ
TNT มันเดินตามมาตลอดเลยอะแต่มันแค่ระเบิดไม่ได้นะครับอ้าว friendly ตายแล้วโทษทีนะเพื่อน
เป็นรี่ไงพี่
อุ้ยมะ อะไรอะโอ้ย
โอ้ยมีชุดเกราะ
โอ้
โอ้ยมีชุดเกราะใส่เลย
อุ้ย ถึงมีไม่มีไม่เป็นไรไข่กินแค่แอปเปิลก็โหดแล้ว
แอปเปิล <chuckles>
ไข่ดูนี่ดิให้ทายคืออะไร
อะไรพี่อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังข้างหลังนี่นี่ ขาวจั๊วะ
คืออะไรอะ โอ้ย
<laughs> มันคือระเบิด
นี่มันคืออะไรกันเนี่ยมันระเบิดได้ด้วย
งงมากเลยมันเป็นสีขาวมันก็ระเบิดอุ้ย
เบบี้หิวไข่
คาไปก่อน อุ้ยเปิลทอยชาร์จไอ้
เฮ้ยอันนี้มัน รวย
โอ้โหโคตรรู้ว่ะ โอ้คลิปนี้ไข่สุดยอดไปเลยว่ะ อ่ะบริจาคให้ไข่บ้าง มาแบ่งกันแบ่งกัน
อะไรอะ
ชุดเกาะเออ
ชุดเกราะอะ
แบ่งคืนแบ่งกลับนะครับ <laughs> เอ้
สุดยอดสุดยอด โอ้ย
ย
อะไรเนี่ย
โหลูกธนู drop เยอะจัด คือตอนนี้เราขาดแค่หมวกนะครับ
โอ้โหตี ผมขาดรองเท้ากับ หมวก
อุ้ย
คือที่พี่ให้มานอกจากนั้นผมไม่มีอะไรเลย
เหรอ
ใช่ผมไม่มีของเลย
อู้ เสื้อสวยกดเสื้อใหม่ก่อนไปซื้อมา1,000เสื้อเดียวกันปะเนี่ยอ้าวไม่ใช่แต่นี่มีโลโก้ว่ะโลโก้ระเบิดอันนี้มันไม่เพิ่มอะไรเลยอ่ะอ๋อเพิ่มเกาะทอง อุ้ยก็ดีกว่าก่อนนี่สิ เออว่ะดีจริงด้วยแต่แค่ว่าอันนี้มันแตกได้นะครับ ผมว่าก่อนเนี่ยดีสุดละ มา10กล่องสุดท้าย
เหลือ14
โอเคโอ้ยวัว
เท้า
อะไรเนี่ยมืดมืดมืด โอ้โหซอมบี้ โอเคปิด มาครับ7กล่อง อะไรอ่ะอันนี้ไม่เคยได้เลย ต้องมีกล่องตรงกลางนะครับนี่ไงมาละอ้าว เป็นมังกรซะงั้น เอามาทำอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย
ขยะเต็มตัว
ขยะเต็มจริงอะไรฮะอะไรบังทันพอดี อันนี้ขวาน damage 6เหมือนเดิม กางเกงแล้วเฮ้ยไม่มีหมวกเลยอะ โอเคหมดแล้วกล่องสุดท้าย
มาหมดแล้วพี่
โอเคเดี๋ยวเราก็ไปจัดของแล้วก็ไปสู้กับไข่กันเลยนะครับเอาละครับตอนนี้พอเราก็จัดของเสร็จแล้วผมไปสู้กับบอสไข่กันแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปสู้กันนะคุณอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด sub ให้เราสองคนนะผมจะไข่เขาได้ที่ข้ามเหมือนเดิมเนาะโอเคครับเรามาเริ่มกินเอฟเฟกต์กันเลยดีกว่ามาแต่จริงผมก็กินไว้แล้วแหละนะครับ มาพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังกินหมดยัง
แล้ว
<laughs> โอเคกินแล้วก็ลงไปสู้กับไข่กันเลยแม่ไก่มันนับทัพมาแล้วโอ้โหโอ้ยมาไข่ระเบิดแม่ไก่ตายยัง
ไม่ไข่ตายละ
โอ้โหไข่ไอ้ไข่ ไข่ไข่ไข่ โอ้โห
จริง
ตีมันไม่ได้เลยอ่ะมันปลาเร็วมาก มันมีกันหลายตัวนะครับ เรียบร้อยตายไปแล้ว2ตัว
หมดแล้วพี่ หมดแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้วเหรออ้าว ตั้งนานแค่เนี้ย
เฮ้ย
นี่อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เฮ้ยนี่
โอ้ยมันเกิดใหม่มันเกิดใหม่มามันเกิดใหม่ก็อีกรอบหนึ่งไม่เป็นไรนะครับเพื่อความมันโอ้โห คือแบบดาบเราโหดเกินนะครับ damage infinity คือมันก็ตีรอบเดียวตายอยู่แล้วเนาะ
ดู
<laughs> ดูดิคือมันเอาเราไม่ลงเลยอ่ะ เดี๋ยวตีอีกสัก 2-3ตัวก่อนแล้วกัน
เฮ้ยโอ้ยดิ โอ้ยโอ้ยหาไม่เจอแล้วตัว
ธนูไม่น่าเข้า โอเคแม่ไก่นี่คือแบบเอากูมาทำอะไร <laughs> แม่ไก่ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่นำตามไปเฉยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปสู้กันเองกันดีกว่าเดี๋ยวไข่พร้อมหรือยัง
แน่นอน
มาพร้อมแล้วก็มันเริ่มกันเลยมาหวังว่าเราจะตายกันนะ <laughs> โอ้โหยิ่งอากาศอยู่ไม่นะโอ๊ย เราดาบจริงเลยครับเราไม่สนใจธนูอากาศของใคร โอ้โห โอ้โหจังหวะนี้ยังไงก่อไม่แตกก่อไม่แตก โอ้โห ไข่
มันยากอะ
มันไม่ได้ยากมันไม่ตายทั้งคู่ <laughs> คือถ้าไข่ไม่ดอกแอปเปิลให้อ่ะไข่อาจจะชนะนะอ่ะ เดี๋ยวเราลองเคลียร์เฟกเราดูอ่ะไหนตีมาสิเอาดาบอ่ะเอาดาบตีอ้าว ก็ไม่ตายอยู่ดีนี่หว่า สรุปก็คือวันนี้นะครับเราเสมอกันนั่นเองไหนลองถอดชุดก่อนดิ
เกาะโกง
โอเคได้
เรียบร้อยเกาะเป็นที่เกาะไงเกาะโกง
อ๋อใช่เป็นที่เกาะ โอเคกำก็สลับที่นี้นะแล้วก็เสมอกันไปนะส่วนไข่ไก่ก็ชนะไปนะส่วนแม่ไก่ก็แพ้ไปนะครับ <laughs> แม่ไก่มาทำอะไรก็รู้มานำทัพไปเฉยที่บอกนะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกดติดตามสอนผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย